โน้ถามถึงรางวัลอะไรคะนี่ที่ได้
ครับ นี่ได้รางวัลเพชรราชนะครับ ก็คือ9คนต้นแบบนะครับเรา
ค่ะ สาขาอะไรเอ่ย
เป็นไอดอลครับไอดอลของคนที่เดินทางตามพ่อหลวงนะครับ
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจมากนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆเลย
อืมเป็นรางวัลพระราชทานด้วย
วันนี้รับแทน
ใช่ครับ รู้สึกภูมิใจมากๆจริงๆครับคือวันนี้มีความสุขมากๆเลยครับดีใจ
ค่ะ คิดว่าเราทำตัวยังไงถึงจะได้เป็นต้นแบบคะ
9 คนต้น
คือว่า ก่อนที่เราจะได้ก็จะมีมาสอบถามนะครับ ว่าเรายึดหลักไหน ก็คือเรายึดหลักอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแออะไรประมาณนี้นะครับครับ ตามพ่อหลวงของเราครับ
ได้เห็นวันนี้รับแทนด้วยรับแทนใครคะ
ครับ รับแทนฤทธิ์ครับ
อืม
ฤทธิ์ติดสอบมาไม่ได้ครับ ก็เลยมารับแทนน้องด้วย
อืม
อีกรางวัลหนึ่งครับ
โอเคก็เข้
วันนี้มีหลายๆคนนะครับ มีหลายคนที่ได้ครับ
าข่าวเลยละกันวันนี้อ่ะแตงโมบอกแล้วยอมรับว่าคบกับเรา
ครับ
เออ
แตงโมพูดว่าคบเหรอครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ใช่คำว่าแฟนแต่ว่า
เป็น
เรา
ครับ
กำลังใจสำหรับแตงโม
ยังไงคะ
ครับ ครับเขาก็เป็นกำลังใจสำหรับผมครับ
เออ เขาบอก เออวันน้ำตาคลอแล้วก็เหมือนประมาณว่าขอร้องแฟนคลับว่าให้โอกาสเขาได้พิสูจน์
ให้โอกาส ทั้งโตโน่แล้วก็แตงโมด้วย
โอ้ย
ค่ะ
ครับ ก็
รู้สึกไงบ้าง รู้สึกไงบ้างคะที่เขาเหมือนจะร้องไห้เพราะว่า
อืม
กดดันตรงนี้
คือ ก็ ขอบคุณเขาครับ
รู้สึกเป็นห่วงเขาไหมคะที่เขาแบบ
เป็นห่วงครับ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกนะครับว่า วันข้างหน้ามันจะเป็นยังไง ว่ามันจะ คบกันไปได้นานหรือไม่นานหรืออะไรยังไงเราไม่รู้เพราะว่าความสำคัญก็อย่างที่บอกผมบอกตั้งแต่ตอนแรกว่ามันไม่ได้สำคัญที่ว่าเป็นแฟนหรือว่าเป็นอะไร แต่เพียงแค่ว่าเขาเป็น กำลังใจให้เราอีกกำลังใจหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ แล้ว ผมรู้ว่าการที่ผมพูดไปอ่ะ โดยการที่ผมไม่เลือกที่จะโกหกอะพี่มันต้องมีผลอยู่แล้วกับ หัวใจของคนที่รักผมนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับพี่ว่า ในเมื่อผมบอกว่าผมรักพวกเขานะครับเขาตามผมมาตลอดระยะเวลาเกือบ4 ปีแล้วนะครับ ผมคงไม่เลือกวิธีที่จะโกหก ผมเคยบอก กับหลายๆหลายๆรายการไว้ว่า แฟนคลับ กองเชียร์คนอ่านข่าวแฟนละคร มีสิทธิ์ที่จะเลือกรักศิลปินได้เยอะแยะมากมายเราอยากจะรักใครก็ได้อยากจะเกลียดใครก็ได้อยากจะไม่พอใจใครก็ได้ แต่ตัวของศิลปินหรือคนที่ทำผลงานน่ะมีหน้าที่รัก คนที่ดูผลงานหรือเสพผลงานหรือรอผลงานของเขาอยู่ ผมเป็นยังไงผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับการที่ผมจะคุยกับใครสักคนหนึ่งไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่รักพวกเขาไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่รักครอบครัวผมนะครับ ขอบคุณแตงโมมากนะครับที่ ที่ให้เกียรติ
ครับ
นะครับ
พี่โน่
เหมือน
โตโน่มีการ
ครับกับคำที่เขาบอกออกมาคบกันแสดงว่าความสัมพันธ์มันคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆในทางที่ดีใช่ไหมครับ
คือว่า ก็เขาก็คุยกับผมคนเดียวนะครับผมก็คุยกับเขาคนเดียวนะครับเวลาที่เราจะคุยกับใครสักคนหนึ่ง ผมก็ไม่ได้ ที่จะคุย หลายคนหรือว่าอะไรเพราะว่าเขาก็ควรจะได้ คนทุกคนควรได้รับเกียรตินะครับคนแล้วโดยเฉพาะผู้หญิง
ค่ะแล้วก่อนอันนี้
นะครับแล้วผมก็ ถูกสอนมาอย่างนั้นผมก็มีคุณแม่ผมก็อยากให้เกียรติเขา
ก่อนอันนี้มีได้เตรียมกันไหมคะว่าวันนี้จะเจอสื่อจะให้พูดยังไงกันตกลงยังไง
ไม่ครับ คือเราต้องให้เกียรติกันนะครับคือเราเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับไม่ได้ไปก้าวก่ายกันขนาดนั้น
เหมือนพี่โน่มั่นใจในตัวแตงโมเหมือนกันในส่วนหนึ่งใช่ปะครับเรื่องแบบ
นะครับ
เรื่องการคุย
ผมไม่ได้มั่นใจในคือผม
คนเดียว
ก็เชื่อใจครับผมก็เชื่อใจแต่ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ครับ ครับ
ครับที่จะคุยกับใครหรือว่าจะอะไรยังไงแต่ว่า เราไปควบคุมหัวใจคนอื่นไม่ได้ครับ
โตโน่เหมือนมันจะ
เรา
มันมีข่าวมาตอนนี้ว่าเขาคุยกับนางวงกับนายแบบหรือคนนอกวงการอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับพี่โน่ครับ
เป็นสิทธิ์ของเขาครับพี่ผมไม่
ครับ
ไประลับระลวงนะครับ
ครับ
โตโน่เหมือน
คือว่ามันเขาจะคุยกับใครเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับส่วนตัวผม
ครับ ครับ
เราควบคุมคนไม่ได้หรอกครับเราควบคุมใจของคนอื่นไม่ได้นะครับแต่เราควบคุมตัวเราเองได้เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ก็พอแล้ว
ครับ ได้ถามเขาเรื่องนี้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ว่าแบบมีคนคุยอื่นๆด้วยหรือเปล่าหรืออย่างเงี้ยครับได้ถามเขาป่ะครับ
หรือคุยกับพี่โน่คนเดียวอะไรเงี้ย
เออ ไปตามที่เขาตอบอะครับผมก็ไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไง
เห็นว่า ระหว่างแตงโมนี่หวานฉ่ำถึงขนาดแลกตุ้มหูกันด้วยเห็นให้สัมภาษณ์กันนะครับพอสำเภาตัวพีอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอะไรแบบหรือเปล่า
ภาคิน
ไม่ได้แลกหรอกครับสงสัยเขาไปเดิน ห้างครับแล้วเขาเห็นตุ้มหูสวยก็เลยซื้อมาฝากเรา
พี่โน่แตงโมมีร้องไห้มีคออะไรเงี้ยเหมือนกดดันเรื่องสถานะเราสองคนอะไรเงี้ยมีถูกจับตามองเงี้ยพี่โตโน่สงสารเขาบ้างไหมอะไรเงี้ยค่ะณจุดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
สงสาร แต่ว่า ก็อยากให้เขาเข้มแข็งครับอยากให้เขามั่นใจในเราคุยกันเราไม่ได้มาทำสิ่งที่มันไม่ดีนะครับ แล้วผมก็เชื่อมั่นว่าแฟนๆของผมอ่ะ รู้จักตัวผมดี
โตโน่เหมือนคนจะมองว่าห้างเร็วเหมือนกันเพราะแบบ2-3
นะครับ
อาทิตย์เองก็เหมือน
พี่ครับไม่อันนี้ไม่ได้เป็นแฟนนี่
อืม
อันนี้เราคุยกัน
อืม
เราก็ไม่ได้โกหกพวกพี่ๆเราก็บอกว่าเราคุยกันอยู่แต่เพียงแค่ผมก็บอกว่า เวลาที่ผมจะคุยกับใครสักคนหนึ่งผมไม่ได้เผื่อเลือกผมไม่ได้วานผมก็คุยเป็นคนๆไปนะครับแล้วเขาก็จริงใจกับผมในตอนนี้ในจุดนี้ในสิ่งที่เขาออกมาพูดดังนั้น ผมว่ามันก็น่าจะพอแล้วนะครับ
ณวันนี้ความกดดันหายไปบ้างไหมคะพอได้เปิดตัวอะไรเงี้ยค่ะได้วันนี้ความกดดันได้หายไปบ้างไหมพี่โตโน่ได้พูดออกสื่อได้พูดกับหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะ
อะไรนะครับ ก็ ผม ก็รู้สึกดีขึ้นนะครับที่ผมไม่ต้องโกหกนะครับ
อยากจะขอร้องแฟนคลับให้โอกาสเรากับน้องเขาด้วยไหม
ก็ คือบางครั้ง ไม่เป็นไรหรอกครับไม่เป็นไรอยู่ ผมให้สิทธิ์พวกเขาเลือกครับเพราะว่าผมรักพวกเขาเขาจะทิ้งผมหรือเขาจะไม่รักผมไม่เป็นไรผมรักพวกเขา